งามๆ เออ เออ นั่นแหละสวย เออ เออ ไป ถ่ายยังไง นกดำปี๋ หันไปก็หายแล้ว เออ มีความสุข มีความสุข มีความสุขที่ได้เที่ยว เออ ได้กลับสักที
พาฉันกลับคืนนี้
นี่คือการก้าวผ่านเถาวัลย์ต้นไม้ โอ้ แล้วทำไมไม่ข้ามอ่ะ
ไม่เอา
เออ ไม่ข้ามก็ได้ เขาติดป้ายอะไรอะ ระวังกิ่งไม้หล่นใส่
โอ้ เนี่ยน้ำใส
น้ำที่นี่แหละ
ว่าแซน
ไม่เคยเห็นคนดีใจที่จะกลับไปพักขนาดนี้มาก่อน <laughs> ไม่เอาอะไรแล้ว
เออ มันเหมือนสาหร่ายเลย ก็สาหร่ายนะ
เออ มันน่าจะเป็นสาหร่ายนะ
ไป ไป ไปซะ ไปซะ ไปกินน้ำเย็นๆ มันบ่เย็น
เย็น
หายไปแล้ว มันยังไม่เย็นพอ มันต้องแบบเย็นแบบ
4 โมงครึ่งแล้วนะ 4 โมงครึ่งแล้วนะตอนนี้
เขาคิดว่าเราแบบไม่เข้าแล้ว
เออ
นอนนอก
กลัวจังเลยเว้ยน้อง พี่คิดว่าน้องไม่เข้าแล้ว
พอดีว่าห้องพักของน้อง พี่ให้คนอื่นไปแล้ว ทำไงล่ะ น้องกางเต็นท์ไหม บังเอิญพี่มีเต็นท์ให้ มันไม่พอ หิว